ฝนมาจากไหนมันตกหนักแท้ ถ้าลงมาขุดปูช่วงนี้คือสิขุดง่ายเนาะนี่
เก็บเอาแต่แม่งาน
เออนี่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 ครับน้ำฝนฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะตกแห้งเติบอยู่ดิ ฝนตกอย่างหนักนี่ ใช่ดาวเทียมครับมื้อนี้ ขี่ดาวเทียมมามื้อนี้ <laughs> กินโคลนสาบควายบ่ว่างัวบ่ควายครับ ได้กินฝนมาจั่งซี้โอ้หาวขนาดครับควายเผือกอีกสองตัว สวัสดีครับ BL channel นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแห้งครับ พาทุกคนลงมายางเบิงทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝูงนกก็มาเล่น น้ำงัวน้ำควายแล้วครับ มากินแมลงอะเนาะ เจน่าสนุกมันครับเอางัวลงมาผูกกินหญ้าเนาะ เมื่อคืนฝนตกมาอย่างหนักครับโอ้โหเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเต็มไปด้วยน้ำคือเก่าครับ แต่ว่าน้ำสายนี่นี่ <laughs> แปลกอยู่อย่างคือมันเต็มอยู่ตลอดครับ เต็มอยู่ตลอดนะครับเพราะว่ามีต้นน้ำลงมาจากทางพูนที่เราเคยถ่ายทับให้เบิ่งนะครับเนาะ ฮึม หัวหาไปเนาะนั่น ทุ่งนาช่วงนี้ก็สิเต็มไปด้วยงัวด้วยควายนะครับ มีอยู่ระยะหนึ่งนี่งัวควายแทบสิบ่มีเลยครับแทบจะบ่มีลงมาทุ่งนานี่แทบบ่มีงัวควายเลยครับ แม้กระทั่งนกแบบนี้ก็บ่มีตะกี้ ช่วงนี้เดี๋ยวนี้มาโอ้โห นี่เป็นสวนผักของเจนี่เจน้อมล่ะครับเจนี่ หวานเย็นเจน้อมแซ่บอีหลีนะครับมาปลูกไว้เนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ผักกาดก็ดี หรือผักต่างๆก็ดีครับเริ่มแก่เริ่ม จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วครับ ยกเว้นก็สิเป็นพวกนี้ฮะยังเอาไปกินได้สบายฮะ ผักสลัดผักบุ้งใช่นะครับ นี่ครับ ฟังนั่นของเจนี่เนาะ เจนี่หวานเย็น ฝนมาจากไหนมันตกหนักแท้ <laughs> ฝนตกสิโอ้ ถ้าลงมาขุดปูช่วงนี้คือสิขุดง่ายเนาะนี่
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฟ้า
ฮะ
เก็บเอาแต่แม่ยัน
เออนี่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 โอ้ โอ้โหโอ้ ของไผเนี่ย นี่ว่าตัวกัดควายเอา <laughs> เอา มาตัววะ อืม <laughs> นี่ครับน้ำฝนฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ ตกแห้งเติบอยู่ดิ ฝนตกอย่างหนักนี่ ใช่ดาวเทียมครับมื้อนี้ ขี่ดาวเทียมมามื้อนี้ <laughs> นี่หูปูปูอยู่ตัวน้อยๆเลย กลิ่นโคลนสาบควาย บ่ว่าหมาบ่ว่างัวบ่ควายครับ ได้กินฝนมาจั่งซี้โอ้หาวขนาดครับควายเผือกอีกสองตัว อืม นี่ตัวน่ารัก แปลว่าปูบ่หลายมาเบิ่งให้หน้าให้นี่บัดนี้ โอ้โห มีแต่ขวยปูทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่าสังเกตมันขวยบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยปูทั้งนั้นแหละบัดนี้เดี๋ยวสิมาเอาปูไปเลี้ยงบัดนี้ เดี๋ยวจะพายายน้อมแซ่บอีหลี ยายนี่หวานเย็นมาเอาอยู่ให้นี่ละ หลาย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 ให้นี่ พูดนะ ขาวๆที่เห็นนี่ครับ ปูทั้งนั้นเลยเนาะนี่ ปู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 นา แบบนี้ขุดง่ายครับนี่ ขุดง่ายมากๆเลยนี่ ถ้าเบียร์บ่ทันมาเอาครับลงมาสำรวจมันกันเนาะพาทุกคนมาสำรวจให้สำรวจหน้ากันครับฝนตกมาเมื่อคืนนี่เป็นได้ย่างเล่นตรงไร่ตรงนาดีแท้ซั่น พุ่นอดาวก็ปล่อยงัวมาเลี้ยงคือเก่าแล้วครับฝูงนั้นของอดาวเนาะ ต้นครับน้ำครับโอ้น้ำไหลเลยครับเพราะว่า บ่แม่นว่าแต่ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่ครับ น้ำช่วงนี้ลงมานี่มันสิมีอยู่ตลอดเพราะมันมีต้นน้ำอยู่ข้างบนพู้นที่เราเคยถ่ายทุกคนเบิ่งอะเนาะช่วงนี้ยังบ่หมดครับยังไหลลงมาอยู่ซึมลงมาอยู่ตลอดเนาะซึมลงมาอยู่ แต่ว่าจั่งซี้นี่คือ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ฝนตก ก็เลย บรรยากาศยามเช้าๆก็เลยบ่จักเฮ็ดหยังพาทุกคนลงมาย่างเล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงที่หลังที่ฝนตกแบบนี้ครับ บรรยากาศก็ดีอีกแบบนึงครับ <laughs> แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาย่างเบิ่ง ย่างเล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เอาไว้คลิปหน้า ว่าเฮาสิพาทุกคนไปไสครับ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ BL channel ไว้พบกันใหม่ครับ ครับฮาวขนาดเนี่ย โอ้หาแลนเล่นน้ำทงหน้าครับ เพื่อเอ้ยเพิ่งเจอกันครั้งแรกครับ เอื้อนเมื่อกี้นี่โอ้โหกระโดดขึ้นมาเกือบเพิ่งแอวครับ เพิ่นบ่กัดดอกครับเพิ่นมาเล่นเนาะโอ้โห แต่มันหมาไผดิ <laughs> แต่ว่าแห่งคุณคนขนาดครับจ้าแล่นเล่นอยู่ทงหน้านี่เพิ่นสิดีใจแล้วมั้งซ่อมเบิ่ง ผมถ่ายคลิปมันก็แล่นเล่นอยู่นำมื้อนี้แหละครับอื้อหือ ชื่ออะไร ว่าไง ฮะ นั่น ปกติหมานี่สิย้านคนเนี่ย อันนี้บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ มาแล่นเล่นอยู่นำกันเฉยแล้วก็สิมาสนิทสนมกับผมเฉยเนาะ นี่ ชื่ออะไรฮะมาไสนี่ โอ้โตบิ๊กๆครับ